น้องต้องนึกภาพว่าบ้าน หาดใหญ่เป็นบ้านที่เป็นเมือง เป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์เป็นอะไรก็ตาม พอชั้นสองปุ๊บเนี่ยมันมีลูกกรงใช่ไหมพอน้ำขึ้นบันไดขึ้นมา ลงไปก็ไม่ได้ มันต้องมุดไม่ใช่แบบบ้านสมัยก่อนบ้านอยุธยาหรืออะไรที่ลงปุ๊บพรวดก็คุณจะไปไหนก็ได้ คุณต้องดำน้ำออกไป เพราะน้ำมันมิด แล้วเราอยู่ชั้นสองในขณะที่น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ออกไปก็ไม่ได้เพราะติดลูกกรง โทรศัพท์ก็ไม่ได้ คุณต้องนึกสภาพอย่างนั้น ประชาชนมันเป็นอะไรที่แบบจิตใจนะเราเอาเขาออกไม่ได้ช่วงนั้นเนี่ยนี่มันคือเป็นเรื่องที่แบบทรมามากสำหรับพี่น้องประชาชน แล้วเรามาคิดอยู่ว่าถ้าบ้านชั้นเดียวจะไปไหน ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้ สมมติถ้าขึ้นบนหลังคาไม่ได้ นั่นก็คือ เสียชีวิต ซึ่งพี่ก็ไม่อยากจะ นึกถึงนะ แต่ว่าวันนี้พี่คิดว่าถ้า วันนั้นเราไม่รีบเอาคนเข้าไปช่วย ถ้าจำไปดูใน Twitter พี่เคยพูดมาอยู่โพสต์หนึ่งพี่บอกว่าถ้าจากวันนี้ไม่มาช่วยเนี่ยรัฐบาลต้องรับผิดชอบ นั่นคือประโยคที่พี่ไม่อยากจะบอกว่าถ้าคนเสียชีวิตเท่าไหร่เนี่ย คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน เพราะมันคือการที่เสียชีวิตโดยการบริหารจัดการที่ไม่ได้รวดเร็วทันเวลา สมมติว่าเราจะเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนนะ บางคนส่ง location มา กู้ภัยหา location ไม่ได้เพราะว่าเน็ตไม่มีก็ไปกันยังไง ให้ปภเนี่ยมาช่วยเป็นคนกระจาย คือใครจะไปรู้ท้องถิ่น พื้นที่ว่ามันไปซ้ายไปขวานอกจากปภในจังหวัดถูกไหมคะหรือพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆเนี่ยต้องให้เขามาเป็นคนมาบอกเซตสกีว่าคุณไปทางด้านนี้นะเลี้ยวซ้ายไปมุมนี้หักมุมตรงนี้แล้วคุณจะเจอบ้านนี้ แต่รู้ไหมตอนท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเราใช้อะไร ไปรษณีย์ไปรษณีย์เนี่ยไม่ต้องมี location บอกเลขที่บ้าน ไปรษณีย์ไปได้ถูกเพื่อไทยเองเนี่ยตั้งแต่สมัยนายกยิ่งลักษณ์แล้ว เราให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยไปคู่กันอาหารแล้วก็ สุขภาพไปดูแล มีคนไปดูแลไปเหมือนกับพูดคุยว่ามี consult ทุกศูนย์พักพิง จะมีกระทรวงสาธารณสุขไปดูแลเรื่องสุขภาพจิต มีพมไปดูแลเรื่องเครื่องนุ่งห่มอาหาร ยารักษาโรคก็คือสาธารณสุขไปกันเป็นแพ็คเลย นี่ไงก็แค่นี้เองแค่สั่งการนะคะ ปัจจัยมันมีอยู่แล้ว แต่ละกระทรวงเขามีหน้าที่อยู่แล้วเขาแค่ลงไปและร่วมกันทำในจุดที่เราต้องการบอกเขา อย่างวันนี้ศูนย์พักพิงอ่ะพี่ก็เรียกร้องว่า กระทรวงสาธารณสุขต้องขยับทั้งกระทรวงกระทรวงพมต้องขยับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ การดูแลเด็กสตรีอยู่ที่ไหน เพราะคุณเป็นกระทรวงที่ดูแลใช่ไหมกลุ่มเปราะบาง ก็แค่นั้นเองก็ต้องสั่งการลงไปค่ะ